ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้ครับลุยงานประมาณ5 ไร่นะครับเป็นนาลุงแห้งนะครับ เป็นข้าวกอขอนะฮะราคาอยู่ที่ 8,000 นะครับ ช่วงนี้ราคาดีอยู่ถ้าเขียวก็ไม่ถึงนะถ้าเขียวก็หลุด 8,000 นะครับ ถ้าเหลืองสวยกว่านั้นก็ 8,100 8,200 นะครับผม โอเคนาเราก็อยู่ด้านในนะอยู่ข้างหลังบ้านนะครับไปเดี๋ยวไปลุยกัน มันไม่ดีแค่เขาเนี่ย
ไม่ดีครับ
ไหนเอ้า ไม่ดีกันเก็บไว้กินอย่าไปขาย <laughs> อุ้ยไม่ล่วงแห้งเนี่ยลุงแห้ง
ก็นั่นน่ะเต้
โอ้โห
ก็ได้เข้ามันเป็นที่หนึ่งอ่ะมัน ขอที่อื่นนี้ไม่ลงแง่เงี้ย
เป็น
โกงแบบนี้แบบ โกงเหล็กอะ
แต่กงเหล็กแล้วเข้ากระทอแล้วโอ้
แบบ
ขนขับนี่ไม่ต่ำ120อยู่แล้ว เอากี่เกียนลุงแห้งคราวนี้
สาม
เอา3พอ <laughs> จัดไป มันอย่างนี้ก็ถือว่าไม่รกเท่าไหร่ยักเนี่ยยาอย่างเงี้ยลุงแห้ง ข้าวมันยังพอมี แต่ก็มีเป็นรวงแห้งบ้างนิดหน่อย
ไม่เป็นไรข่าวไม่เป็นดวงไพ่นะ ได้
มันก็ดูพอได้อะข้าว
แต่เป็นดวงไพ่อะ
ลองเกี่ยวกันเดี๋ยวรู้ อันนี้ทำนาใครนะ
งานน้องสาวคือ
อ๋อซื้อเหรอ
เรื่องทำยาว
ทำยาวเลยใช่ปะ ไร่เท่าไหร่เนี่ยเขาซื้อขายกันไร่เท่าไหร่ลุงเดี๋ยวนี้
คือมันแต่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้แสนขึ้นแสนกว่า120,000ไม่เกินนะ ไม่ถึงแสนหมื่น120,000นะครับเพื่อนโอ้เป็นรวงแห้งจริงๆครับเพื่อนเนี่ยเชื้อรา41พวงนะครับ ชุดนี้ไม่ดี เป็นเชื้อรากันเยอะครับแต่ถ้าช่วงนี้ถ้าของใครกำลังออกอ่ะจะดีหน่อย ที่กำลังออกโผล่เพตากเกสรอยู่นะครับแต่รุ่นก่อนเนี่ยไม่ดี ไม่รู้ว่ากระทบอะไรนะฮะ5 ไร่ลุงแห้งบอกเอา3เกียนพอ เนี่ยพื้นที่รอบข้างก็ปลูก มะเขือนะด้านบนเป็นพริก ได้เงินทุกวันนะแบบนี้ เก็บพริกมะเขือกระพงกะเพรามีหมดทุกอย่างเพื่อนๆ ไหลพอได้ครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ก็ดูบรรยากาศด้านบนกันไปแล้วเนาะ ข้าวก็ ไม่ค่อยแก่งเท่าไหร่ ข้าวอย่างนี้แหละกระทบเชื้อราเนาะ เปิดพัดลมแรงไปก็เป่าเม็ดกระเด็นหมด มันกระเด็นจริงๆนะเพื่อนๆนะลมแรงขึ้นแล้วก็ข้าวแบบไม่ค่อยเต็มโครงเนี่ยกระเด็นหมดเลยเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วแต่ข้าวตามสภาพของข้าวถ้าข้าวแก่งเราก็ ไม่ต้องไปเปิดพัดลมเยอะ เพราะว่าเขาแก่งอยู่แล้วถ้าข้าวไม่แก่งเราก็เปิดหน่อยแต่ก็ดูเอาพอดีพอดี ถ้าเปิดหมดโม่เลยก็ ปลิวกระเด็นใส่ซ่านเลยอ่ะ นี่ฮะ ข้าวก็ได้เกียนกว่าๆนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักไม่ดีก็ตีไปเลยแบบนี้เกียนเดียวพอถ้าน้ำหนักดีก็ปกติก็ เกียน20-30สบาย ก็เพื่อนๆเมื่อกี้นี้ที่ชะโงกหัวดูที่ยืนดูเฮ้ยเมื่อกี้นี้งูสิงก็ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะออกไปตรงนู้นนะครับ ลายกันเลยทีเดียว นี่อ้าวลุงแห้งแกถอยรถมาถึงที่เลยใจถึงพึ่งได้เลยฮะวันนี้ สามเกียนอย่างที่ลุงแห้งกะสบายๆเลย ก็ยังเหลืออีกหลายรอยนะฮะ อ๋อเราออกมาทางนี้เพื่อน โอเคครับอุ้มแรกนะครับผมทะลุเป้า เฮ้ย เฮียตกใจงู แรงเลยฝาจีน แต่แห้งหัวเราะ หลบดีกว่า ผมกลัวงูไง แต๋วแตกเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห ก็อย่างเงี้ยเดินออกมาเลื้อยผ่านไปอย่างเงี้ยก็วีดเลย พูดขนลุก ไม่ชอบ คือไม่ชอบตรงที่แบบเวลา เขาเลื้อยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วช่วงเกล็ดช่วงท้องมันแบบเรานึกภาพออกที่มันแบบ ยึกๆอ่ะ ให้จับก็ไม่จับอ่ะ ในชีวิตก็นี่แหละกลัวแค่งูนี่แหละเพื่อนๆปลาไหลจับได้ไม่เป็นไรฮะแปลกไหมงูไม่ได้เลยนะทุกชนิด กลัวอยู่แค่งูนี่แหละ แต่เมียไม่กลัวนะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆอุ้มแรกเทไว้ก่อนตกใจงูเลยงูเลื้อยผ่านไปเลยโอ้ <laughs> เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์พี่จ่อยนะครับ เขาเป็นสุนัขสีดำนะฮะ เจ้าของบอกว่าตอนนั้นจ่อยไหมทองคำกำลังดังเดี๋ยวจะถามเขาที่ว่าช่วงนี้ยังรับงานอยู่ไหม จอย เฮ้ยว่าไงวะ ยังรับงานอยู่เปล่า <laughs> ไม่มองกล้องเลยอะ ไปครับเพื่อนๆเทเสร็จเรียบร้อย เหลืออีกงานหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าพอดีพอดีรถนะครับเพื่อนๆรถจุ4เกวียน ไม่ละกลัวไปไม่หมดไง กลัวไปไม่หมดเหรอแหมโกใหญ่เลยอะ
ไม่แน่นอน
นี่ไม่แน่นอน จัดไป
เอาลุงแพ้ได้ดีทุกปี
ฮะ
เอาลุงแพ้ได้ดีทุกปีเนี่ย
ได้ <laughs> ทุกปี คนอื่นได้50ถังกัน โอเคเพื่อนมาเลยฮะ เห็นข้าวมาประมาณ3เกวียนนะครับ แหมกะแม่นจริงเจ้าของนา ดูเม็ดหญ้าที่ตัวคนขับมันของแห้งกันเต็มตัวหมดเลย หนวดปลาดุก
ยาดอกขาว
ดอกขาว เอาแค่นี้เนี่ยอย่าเอาเยอะเดี๋ยวเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาเนี่ย
พอใจแล้ว
<laughs> พอใจ
แล้วไปแก้ตัวอีก8 ไร่
ดีแก้ตัว8 ไร่จัดไป โอ
8 ไร่อะไรนะ
้
อยากได้ข้าวดีๆที่หลัง5 ไร่ก็บอกตั้ง4 ไร่
<laughs>
จะได้ข้าว
เอางั้นเจ้าของรถก็แจ้เลยเนี่ย <laughs> อยากได้ข้าวดี5 ไร่บอก4 ไร่เนี่ย ว่ากันไปเลย โอ้ไม่เก็บเลยเหรอ โอ้เม็ดข้าวขวาง เก็บให้ลูกพี่โอหน่อยนะครับ เรียบร้อย โอเค หมดแล้วนะฮะ
โอเคโอเค
<laughs> โอเคไปเลย อ่ะ ไปเพื่อนเสร็จงาน นี่เอาตัวสบายๆ เผาลอยด้วย โอเคเพื่อนตั้งเทเลอร์พีโอก่อนต้องรูดทุกครั้ง ไม่รูดโดนนะผมโดนส่งใบปรับมาแล้วนะ ที่บ้านนะ รอผม1,000นะ ทั้งที่ผมรูดนะครับ ขนส่งส่ง ใบเสร็จมาเลยเพื่อนๆแล้วเราต้องเข้าไปเสียด้วย เขาบอกว่าเราขับรถโดยไม่มีการ เชื่อมต่อ ใบขับขี่กับ GPS ทั้งที่เรารูดแล้วมันก็เงียบผิดปกติอะ แล้วคิดดูแล้วกันเพื่อนๆมันเป็นช่องโหว่ที่จะเล่นงานใครก็ล่อเรานี่แหละ แต่ทั้งที่เราไม่ได้ผิดนะเรารูดทุกครั้งนะเพราะว่าผมมีใบขับขี่หมดนะครับ แล้วคิดดูนะเขาก็ไม่ได้มีการอะลุ่มอล่วยอะไรนะเขาคงคิดว่าเราโกหกอะมั้ง เนี่ย แถมต่อก็เราเสียตังค์เองนะ เสียตังค์เองยังเสียค่า รายปีให้อีกปีละเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาท เรียกเก็บเราเฉยอะ เนี่ยอย่างรถในกลางทุ่งเนี่ยเราวิ่งในทุ่งก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยน่าเนาะพูดถึงอะเนาะ <laughs> เราไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยมีแต่เสีย รถเกี่ยวผมก็เสียสามกนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเสียหรือเปล่าแต่เสียทุกปี คันละกี่พันไม่แน่ใจเนี่ย คันละ 3,000 หรืออะไรเนี่ย โดนทุกอย่างครับผม โอเคครับถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย